สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณชาย เชิ
แทงสูงแทงต่ำ
ญ
ต่ำต่ำขอต่ำต่ำเลยต่ำ
แทงเลยแทงเลย
แทงกลางๆแล้วกันไม่อยาก
แทงสูงแทง
วันนี้เมื่อคืน
เสีย
สูง
สูง
แทงเยอะได้เยอะแทงน้อยได้น้อย
น้องบอกแทงสูงก็ต้องแทงน้ำน้อง
อย่ายักนะอย่ายัก
วางสิ
สูง
แทงตาม
ยักสิ
วางสิ
เจ้า
ห้ามยัก
แทงก็วางแทง
สูงเงินน่ะ
สูงอ่ะสูง
เลย
ต่ำก็ได้ต่ำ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 
ต่ำดีกว่า
แทงต่ำ
ต่ำ
นี่ไงสูงอ่ะ
สูงแล้วกัน
หนึ่งตำลึงทองมาเลย
แทงต่ำ นี่แทงต่ำ
เอาละแทงเลย วางเลยวางเลยแทงเยอะได้เยอะแทงน้อยได้น้อย
ไม่แทงไม่เสีย
แทงอะไรนะ
ถ้าแทงแล้วเสียก็เขาเรียกแทงเสียแทงเสีย
อ่ะดูสิ
ไหน
วางเดิมพันเลย วางเดิมพันเลย นักพนันไม่มีทางชนะเจ้ามือเท่านั้นที่จะได้กำไร เมื่อการเดิมพันสูงต่ำเสมอกัน เจ้ามือจะใช้นักพนันสู้กันเองโดยไม่เป็นที่สังเกต เพื่อให้มีทั้งคนชนะและคนแพ้ สร้างบรรยากาศ เงินวิบวับที่กองอยู่ กระตุ้นให้ลูกค้าอยากพนัน ยิ่งเล่นยิ่งวางเดิมพันมากขึ้น เมื่อได้โอกาสเหมาะเจ้ามือก็กินเรียบ ลูกเล่นทั้งหมดนี้มีเพียงจุดประสงค์เดียวบดบังสายตาของลูกค้า ตอนนี้แหละเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว
อ๋อ
แทงต่อแทงต่อ
วางเดิมพันได้
จ้า ว้าวเนี่ยวันนี้เฮียจะบอกนะวันนี้เฮียมือขึ้นจริงๆอ่ะแทงสูง สูงเลยเนี่ย
ไหนท่านเจีย
ก็แทงสูง
ไม่
ร้อยตำลึงแทงต่ำ
ฮะ
เจ้านม อย่าหาว่าเฮียไม่เตือนเจ้าล่ะ ตอนเนี้ย เฮียกำลังมือขึ้นสุดๆเลย อย่าลองของ
เสือได้กินเนื้อเราก็กินน้ำแกง เจ้าหนุ่มนี่ยังอ่อนหัดนัก เกรงจะแพ้หมดตัวกางเกงก็ไม่เหลือ
แกพาเดินกลับบ้านนะเนี่ย
โอเคโอเค
เสียดายหยาดเหงื่อแรงกาย สุดท้ายหาเงินให้คนอื่น ท่านตรากตรำหาเงินมาทำไมต้องเอาเงินมาทิ้งที่นี่ซะเปล่า
นี่หมายความว่ายังไงฮะ เจ้าหนุ่มนี่พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
อยากดื่ม
เท่าเจีย เจ้าหนุ่มนี่ฉลาดอ่ะ เขามองปราดเดียวเขาดูออกไม่ว่าเจ้าจะล้างหน้าสะอาดเพียงใดเจ้าก็แค่ขุนนางจนๆต้องต่อย
ปากดี
มา เดี๋ยว
เปิด
วางเดิมพันมาเร็ว
1 3 4 ต่ำเจ้ามือกิน600ตำลึงเงินนี่เก็บ
อ้าว
เฮ้ย
เอามา
แทงเลยแทงเลยคุณชายท่านแซ่อะไรอ่ะ
แทงสูง
แซ่ปาย
แทงสูง
คุณชายปายได้เงิน200ตำลึง
มาจากไหนเนี่ย
เงินนี่เป็นของท่าน
มาอีกตาแกมือ
มา อีกตา
แทงเยอะได้เยอะแทงน้อยได้น้อยวางแล้วห้ามเปลี่ยน
แทงเสียแทงเสีย
แทงได้แทงได้
400ตำลึงแทงต่ำ
ข้างล่างเดิมพันกันคึกคักเชียวถ้าไม่ไปเล่นสักตาเหรอ อย่าบอกนะว่าท่านไม่ชอบ ในที่สุดข้าก็เข้าใจ ชีวิตของคนเรา ที่แท้คือการพนัน
ถึงให้เจ้าเป็นเจ้ามือไงชนะไม่มีแพ้
ก็เป็นเจ้ามือบ่อนชนะก็แค่ได้เงินเล็กน้อยแต่ท่านน่ะอ่านตำราพิชัยยุทธทั้งวันไม่ใช่คิดเดิมพันเรื่องใหญ่เหรอ คนที่มาบ่อนข้าชนะได้เงินไป แต่ท่านพลิกสถานการณ์ใต้หล้านำกองกำลังสู่กระดานเดิมพันด้วยแว่นแคว้นผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน
เจ้าไม่รู้หรือไง กระดานที่ข้าไม่อยากเดิมพันที่สุดก็คือ สนามรบ ใช่ บางทีเจ้าอาจพูดถูก มันเป็นการเดิมพันที่ยิ่งใหญ่กว่าบ่อนแห่งนี้ ข้าคิดหนีสักกี่ครั้งแต่กลับหนีไม่พ้น เมื่อแผ่นดินแว่นแคว้นกลายเป็นเบี้ยเดิมพันไม่ว่าใครเป็นเจ้ามือคงไม่เป็นสุข ทุกคนเรียกข้าว่าเทพสงคราม แต่ข้ากลับเกลียดสนามรบ เกลียดการเข่นฆ่า
ท่านมองข้าผิดไปแล้วนะ หากข้าไม่เข้าใจท่านข้าจะอยู่เคียงข้างท่านเช่นนี้ได้ยังไง มา งั้นเรามาพนันกันสักตาหนึ่งแค่เดิมพันเล็กๆ
เดิมพันเล็กๆ เดินหมากเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก ข้าต่อยเจ้าก่อนก้าวตาก็แล้วกัน
<laughs> ข้าชอบที่ท่านมีน้ำใจนี่แหละสุภาพบุรุษตัวจริง แต่ว่า ข้าน่ะเป็นเจ้ามือบอล ท่านเป็นเทพสงครามงั้นข้าเป็นเซียนพนันข้าไม่กลัวแพ้ ข้าจะเอาเปรียบท่านก้าวตาได้ยังไง หากเราจะพนันกัน ก็ต้องยุติธรรมนะ
ก็ได้ เจ้าอยากพนันอะไร
เจ้ามายืนอยู่นานแล้วมีอะไรงั้นเหรอ
เท่าแก่นายหญิงข้างล่างมีบัณฑิตหนุ่มหน้าขาวบอกว่าต้องการมาพบท่านครึ่งชั่วยามแทงไป13ตาชนะทุกตาข้าวปลาก็ไม่กินข้างล่างวุ่นวายไปหมดแล้วอ่ะ
โธ่ บัณฑิตหนุ่มหน้าขาว น่าสนใจดีนี่ หน้าตาดีหรือเปล่าล่ะ
รูปหล่อมากพวกผู้หญิงข้างล่างอะแทบอยากกระโจนเข้าไปนั่งตักเลยล่ะ
เทียบกับเท่าแก่ตรงล่ะเป็นยังไง
นี่ก็ <laughs> แหม
บัณฑิตหนุ่มหน้าขาวคนนี้ ข้ากับเท่าแก่เพิ่งวางหมากลงกระดานเขาเดินเข้ามากวน ดูท่า ข้าคงต้องไปพบเขาสักหน่อย
เข้าไปเอง
<laughs> เชือดไก่ไม่ต้องใช้มีดฆ่าวัวทำไมต้องให้ท่านไปล่ะ ถ้าเป็นหญิงสาวก็ให้ท่านไปแต่นี่แค่บัณฑิตหนุ่มหน้าขาวให้ข้าไปเองดีกว่าไม่มีปัญหาหรอก <laughs> ท่านรู้ไหม ข้าอยากชนะอะไรที่สุด
อะไรล่ะ
ท่านไง รางวัลที่ข้าต้องการ ก็คือท่าน
อย่านาน
เสียเยอะ
เก่งไม่กลัวกลัวช้า
236 ต่ำ
โอ้ยแม่น
โอ้โห
ดี
143 ต่ำ
โอ้
ยเป๊ะ
ตามแม่
436 สูง
เอาเยี่ยมมาก
โอ้โห
จริงโอ้เยี่ยมมาก
มือดี
เจอเลยเนี่ย
อะไร
ใครมาหรือ
นางคนนี้
โอ้โหโอ้โห
คนสวยรอแป๊บเดี๋ยวได้แทง
อยากจะแทงกับเจ้า ตบมือ
คุณชายตาดีจริงๆ คุณชายอยากไปร่วมวงข้างบนไหม ถ้าอยากจะเล่นกับท่านสักตาหนึ่งเนี่ย
โอ้โห สุดยอดเลยไปข้างบนด้วย
ดักรอนานเดือนนึงยังไม่ได้เจอเลยอ่ะ
ถ้าอยากจะเล่นอยู่ข้างล่าง
เจ้านี่เอง
เอาละเอาละเอาละมาเล่นกันต่อเธอเรามาเดิมพันกันต่อ
เ
เร็ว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 
ไม่เชิญกันหมด
ช่างรูปหล่อมีเสน่ห์จริงนะพ่อหนุ่มหน้ามน เจ้าแต่งตัวเช่นนี้ ก็หล่อเหลาเอาการทีเดียว วันนั้นดูก็รู้ว่าฮูหยินนั้นไม่ธรรมดา ยิ่งวันนี้ปลอมตัวมาสร้างความตะลึง คงจงใจมาถล่มบ่อนเจียวเยี่ยนของข้างั้นสิ
ที่ข้ามาวันนี้ เพราะต้องการความช่วยเหลือ หากทำให้ท่านตื่นตระหนกต้องขออภัยด้วย
<laughs> มีเรื่องอะไรให้ข้าช่วยล่ะ
ยารักษา น้องข้าป่วยหนัก ปีนี้สงครามวุ่นวายไม่มียารักษา ถ้าจะช่วยนางก็ต้องบากหน้ามาที่นี่
<laughs> โกหก เจ้าจะมาหายา หรือหาคนกันแน่
หายา
<laughs> หายา หอเจียวเยี่ยนของข้าเป็นที่แบบไหนเจ้าก็รู้ดีนี่ ยังดันด้นมาหายาถึงหอเจียวเยี่ยนเลย
คลังลับชั้นใต้ดินหอเจียวเยี่ยน ซ่อนอะไรไว้ท่านคงรู้ดีกว่าข้า พนันได้ว่า หอเจียวเยี่ยน ไม่ใช่สถานเริงรมย์ธรรมดาแน่ๆ
พนันเหรอ <laughs> ก็จริง ใครมาหอเจียวเยี่ยนก็อยากพนันทั้งนั้น ข้าเพิ่งพูดไปเมื่อครู่ชีวิตคนเรา ก็คือการพนัน ใครละจะหนีพ้นได้ งั้นเราลองพนันกันสักตา ถ้าเจ้าชนะ ก็เอายาไปช่วยรักษาน้องสาวเจ้า หากคิดว่าน้อยไปไม่คุ้ม ก็เอาชีวิตข้าไป แต่ว่า ถ้าเจ้าแพ้ล่ะ
ทุกอย่างที่ข้ามี ท่านเอาไปให้หมดเลย
ดี ตรงดี ข้าเอาชีวิตมาเดิมพันด้วย แล้วชีวิตเจ้าจะเดิมพันด้วยไหมล่ะ จะได้ยุติธรรมไง
อืม
เจ้ามีความเด็ดเดี่ยวมาก มีดจะเสียบคออยู่แล้ว กลับไม่แสดงสีหน้าท่าทาง ใกล้จะเอาชีวิตไม่รอดแต่ก็ยังยิ้มได้ ดูเหมือน เจ้าก็เป็นยอดวีรสตรีคนหนึ่ง บอกมา จะพนันอะไรและแบบไหน
ก็แล้วแต่เจ้าบ้าน
เห็นเจ้ารำดาบกวัดแกว่งเช่นนี้ ข้าคงไม่อาจเอาเปรียบเจ้าได้ อย่างนั้น เรามาเดินหมากพนันกันเป็นยังไง
ได้ เดินหมากก็ดี
<laughs> ข้าจะไปเตรียมตัวนะ
ไม่ต้องหรอก ข้าชอบเล่นหมากตาบอด อะไรกันแม่นาง13ท่านกลัวอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ข้าเป็นเซียนพนันจะกลัวได้ยังไงล่ะ ข้าไปเตรียมตัวสักหน่อยจะได้เดินหมากตาบอดกับเจ้าอย่างถึงใจยังไงล่ะ แม่นางน้อย ถ้าหากข้าเป็นบุรุษ คงลุ่มหลงเสน่ห์ของเจ้าน่าดูเลย ในเมื่อจะเล่นหมากตาบอดงั้นเรามาตั้งกฎกัน ห้ามใครออกจากห้องของตนเด็ดขาดไม่ว่าข้างนอกจะมีเหตุการณ์อะไร ใครก้าวเท้าออกจากประตู ถือว่าแพ้
ได้ ข้าเข้าใจกฎแล้ว
ไหนล่ะคนหายไปไหนกันหมดมานี่เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ มาแล้วมาแล้วนายหญิง
นายหญิงครับ
นายหญิง
นายหญิง
วันนี้เดิมพันครั้งใหญ่ผู้เจ้าตื่นตัวไว้ล่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อีกอย่าง ความลับของหอเจียวเยี่ยนห้ามแพร่งพรายออกไปจำเอาไว้ ครั้งนี้เราจะแพ้ไม่ได้มิเช่นนั้นขาดทุนย่อยยับแน่รีบไปเตรียมพร้อมบอกไปด้วยว่า ถ้าใครทำให้เสียเรื่องแล้วก็ระวังข้าจะถลกหนังหัวซะ
โอ้ยทราบ
ค่ะ นายหญิงเราต้องจัดการต่อสู้ใหญ่โตเพียงนี้ใช่เหรอ
โอกาสเช่นนี้หาได้ยาก จัดได้ใหญ่โตเท่าไหร่ก็ยิ่งดี รีบไปสิ
ค่ะ
ครับ
เท่าแก่ เท่าแก่
มีอะไรเหรอ
ครั้งนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วท่านต้องช่วยข้านะถ้าท่านไม่ช่วย ก็ต้องหมดเนื้อหมดตัวแน่เลย
ถึงขั้นนั้นเชียวเรื่องอะไรกัน
ก็บัณฑิตหน้าขาวคนนั้นนะสิก็จะเดิมพันกับข้าให้ได้เนี่ย ท่านว่าที่นี่คือหอเจียวเยี่ยนจะเข้ามาหยามเกียรติข้าได้ยังไงก็เลยรับปากไปใครจะคิดว่าเขาเลือกพนันสิ่งที่ข้าไม่ถนัดอย่างนี้ก็ต้องแย่แน่ๆ
ใจเย็นก่อนเขาจะพนันอะไร
หมากล้อม
หมากล้อมเหรอหมากล้อมเจ้าก็เล่นได้เนี่ย
แต่เขาจะเล่นหมากตาบอดนะเขาเล่นไปที่ไหนล่ะ เจ้าบัณฑิตนี่ยโสโอหังมาก บอกให้ข้าหาคนมาช่วยให้ไปหาใครก็ได้ในหอเจียวเยี่ยนที่พอมีสมองสักหน่อยเนะ
<laughs> ทำเป็นวางก้าม
นั่นนะสิอย่าปล่อยเขาได้ใจนะ ขอเพียงเท่าแก่ยื่นมือช่วยเขาต้องแพ้แน่
หมากตาบอดไม่เคยมีใครสู้เขาได้ เขาถึงคราวซวยแล้ว
<laughs> งั้นโชคก็เข้าข้างข้าแล้วนะสิข้าไปเตรียมตัวก่อนจะให้เริ่มแข่งขันกันนานทีปีหนหมากตานี้ก็ต้องบันทึกเอาไว้
งั้นข้าไปทักทายเขาซะหน่อย
ไม่ได้นะ หมากนี้มีกฎก็คือห้ามออกจากห้องเด็ดขาดถ้าใครก้าวออกจากประตูนี้ไปถือว่าแพ้
<laughs> ก็ได้ มีกฎก็ดี
งั้นก็เริ่มแข่งขันเลย
คือ
คัก
สนใจมากเลย
ก่อนไหม
ใช่
สักครู่สักครู่
คนดีน่าสนใจมาก
ใครจะชนะเนี่ยเอาตกลงจะดูหมากหรือจะดูคน
ดูสิ
ดูคนก่อนตอนนี้
เสื้อฟ้าไปไหนแล้วมาแล้วเนี่ย
มาพูดแล้วมาเลยนะ
โอ้โห ตำลึงทองไปเงิน
โอ้
มันล็อก
ทุกท่านอย่ามัวแต่ชมอย่างเดียวสิ
จะให้ทำอะไร
โอกาสเช่นนี้หาได้ยากนัก ถ้าไม่ได้พนันตานี้คงไม่ให้อภัยตัวเองแน่ มาเดิมพันกันเถอะ แทงขาวชนะได้2 เท่า แทงดำชนะ ได้5 เท่า
โอ้โห
ข้าอยากแทงขาว
เดินมาที่น่าสนใจมากและนี่คือเดิมพันแบบใหม่ของแม่น้ำ13
นั่นน่ะสิ
อย่ามัวพูดเลย วางเดิมพันเถอะ
วางไว้
มิฉะนั้น ข้าอาจเปลี่ยนใจก็ได้นะ
น่าสนใจนะ
ใจดี
เงินเยอะ
อะไรเลยค่ะ
อะไร
ตัวมา
โอ้
โห
ดูแบบทันสมัย
ใจมาก
วิธีการนำเสนอเขาเนี่ย
ใช้คนเดินเป็นหมากเลย
คนเดิมพันเยอะหน่อย
เดินหมากเดินขาว ตัวดำดีขาวเนี่ย
ข้านะ ไม่เคยเดิมพันอย่างนี้มาก่อนนะแต่ว่าข้าขอลองอ่ะนะเดิมพันเยอะหน่อย
เอาเลย
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
แข่งขันซะอลังการถ้าลงเงินแค่นี้ไม่กลัวขายหน้าเหรอเดิมพันครั้งนี้อย่างน้อยต้อง10 ตำลึงนะ
10 ตำลึงเลยเหรอ
เหมาะสมแล้วอ่ะนะ ใช้คนเป็นเบี้ยเดินมาใครเคยเห็นบ้างหาดูยากอ่ะ10 ตำลึงก็ยอมมาแทง
นายท่านไปหูใจปั้มจริงๆเลย
เอาเลย20 ตำลึง
อะไรนะ20 ตำลึง
ค่า21 ตำลึง
รู้ไหมฝั่งดำ ลงไปต่อหมดตัว แทงฝั่งขาว
ขวาล่างจุด63
ขาวตาที่1ขวาล่างจุด63
ขวาตาที่1ขวาล่างจุด63
ขาวตาที่1ขวาล่างจุด63
ขาวตาที่1ขวาล่างจุด63
บอกระยะ
ระยะ
ขวาล่างจุด65
ดำตาที่2ขวาล่างจุด65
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 เต้นกี่เดือนกว่าจะเดินเสร็จ
ต้องอย่างนี้สิ
เต้นเนอะ
สวยมากเลย
ดูสิ
ตื่นเต้น
อะไรกันแน่
อะไรเนี่ยมาไม่ดู
เขามาดูหมาก
ขวาล่างจุด93
ขาวตาที่3ขวาล่างจุด93
ดีนะ ขวาบนจุด63
ดำตาที่4ขวาบนจุด63
ดำตาที่4ขวาบนจุด63
โอ้โหเฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ย
ไม่ลงกันเลยอ่ะ
มันถือขวานมาด้วยดี
กะฟันเลยนะน่ะ
เขาว่าอย่าง
จริงนะ
เ
เดินแบบเนี้ยหมายความว่าไง
น่าสนใจทีเดียว
หมากดูดีเด้
เจ้าดูสิ
สูสี
หมากขาวหนึ่งเดินตามมาเล็ก
ดูดี
การเลือกทิศทางวางหมากเป็นสิ่งสำคัญ ดำสองฟาดออกมาตีกลางแสกหน้า
โชว์
ขาวสามกระโดดสองตั้งมัน ดำสี่ยึดสองข้างหมายจะครองใต้ล่าหมากกระดานนี่เหนือชั้นมาก
ท่านพูดได้เห็นภาพเลย
ขวาบนจุด35
เปลี่ยน
ขวาบนจุด36
ขวาล่างจุด43
ขาวตาที่15ขวาล่างจุด43
ขวาล่างจุด36
ดำตาที่16ขวาล่างจุด36
พิงถิง กระดานนี้จะโดนศัตรูขนาบสองด้าน คงชนะได้ยาก
เป็นเขาเอง ขวาล่างจุด21
ขาวตาที่19ขวาล่างจุด21
บังเอิญจริงๆเลย
ไงกันล่ะ